สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นครับ การให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ศูนย์ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบในระดับจังหวัดมีการดำเนินการอย่างไรบ้างขอเชิญรับชมครับ ศูนย์ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบไปด้วยศูนย์ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดสงขลา มีภารกิจเพื่อทำหน้าที่เป็นหน่วยงานกลางในการประสานงานและดำเนินการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบตามหลักเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีกำหนด โดยศูนย์เยียวยาจังหวัดจะต้องรับเรื่องจากอำเภอเพื่อดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ของแต่ละส่วนราชการ มีการติดตามเยี่ยมเยียนให้ความช่วยเหลือและนำเอาปัญหาความต้องการมาวิเคราะห์ และกำหนดนโยบายในการช่วยเหลืออย่างยั่งยืน
เรื่องของการให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้รับผลกระทบนี้เป็นนโยบายสำคัญครับของรัฐบาลนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลนั้นพยายามที่จะดูแล นะครับผู้ได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการนะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหรือประชาชนทั่วไปสำหรับจังหวัดปัตตานีนั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตั้งแต่ ที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มมีมติครม.นั้นก็ให้ความสนใจนะครับในเรื่องของการเยียวยานั้นมาตลอด แล้ว ก็มีมุมมองความคิดว่าทำอย่างไรถึงจะ ให้บริการพี่น้องประชาชนได้อย่างดีที่สุด ตรงนี้ก็เลยได้จัดตั้งศูนย์เยียวยาจังหวัดขึ้นมาเป็นเอกเทศเพื่อให้เกิดความคล่องตัวที่ว่านี้ รวมทั้งยังให้มีกลไกในการสนับสนุนเพื่อให้บริการโดยยึดพื้นที่เป็นหลักนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดเหตุการความไม่สงบในพื้นที่อำเภอไหน อำเภอนั้นซึ่งจัดตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือเยียวยาอำเภอจะทำหน้าที่ในการให้บริการในลักษณะที่เรียกว่า one stop service นะครับ ปัจจัยสนับสนุนในการทำให้เกิดความสำเร็จซึ่งการเยียวยาทำมาหลายปีแล้วนะสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือนวัตกรรมใหม่ๆที่รัฐบาลหรือทางราชการ ได้พยายามคิดขึ้นมาเพื่อตอบสนอง นะโจทย์ในการที่จะมุ่งเน้นการให้บริการพี่น้องประชาชน นะว่าทำอย่างไรที่จะให้ผู้รับผลกระทบเข้ามามีส่วนร่วมแชร์มุมมองหรือความคิดหรือได้สะท้อนปัญหานะครับในเรื่องของการเยียวยา ว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราดีแล้วณวันนี้ ยังมีอะไรที่ยังควรจะเติมเต็มนะครับ แล้วก็ด้วยนโยบายของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยท่านภานุอุทัยรัตน์นั้น ท่านก็ได้มีนโยบายให้ทุกจังหวัดนะฮะได้จัดตั้งเครือข่ายผู้ได้รับผลกระทบในระดับอำเภอและจังหวัดขึ้นมา
ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สบต.ของเราทุกคนมั่นใจพึ่งได้ ศูนย์ช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจังหวัดปัตตานีนับเป็นหน่วยงานตัวอย่างที่ดีในการให้บริการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ พบกับรายการร้อยใจไทยใต้ร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตอนนี้ต้องฉลอง
ด้วย1ใน4 Moisturizing Cream พร้อมวิตามิน E และ F ใหม่ Dove Whitening Deo ช่วยบำรุงถึงชั้นผิว ให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น
เราก็เห็นความแตกต่างได้
ความกระจ่างใสในแบบ Dove เกิดจากการช่วยบำรุงถึงชั้นผิว
ทองคำแท้ผสานส่วนผสมลดเลือนริ้วรอยประสิทธิภาพสูงสุดของ Pond's Pond's Gold Radiance ใหม่ พิสูจน์แล้วว่าช่วยฟื้นบำรุงความหม่นหมองแห่งวัยได้ทั้ง 4 มิติ ริ้วรอย สีผิวไม่สม่ำเสมอ ผิวแห้งกร้านและความหมองคล้ำ คืนผิวเปล่งประกายแห่งวัยเยาว์ให้คุณ ด้วย Pond's Gold Radiance พิเศษ Day Cream เพียง 449 บาท ถึง 31 กรกฎาคมนี้
ใหม่ไอศครีม Wall's Selection fruit salad อร่อยเต็มอิ่มกับสลัดผลไม้เต็มคำในไอศครีมเนื้อเข้มข้น Wall's Selection ให้วันสุดสัปดาห์ของคุณเป็นวันสุดพิเศษ